สวัสดีครับผม เจอเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับผม ศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ ให้ท่านได้มีรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะครับผม อ่ามาลองใครอยากจะ อยากจะเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันเชิญเชิญนะครับ มีสี่ดวงดาวเช่นเคยนะครับ ที่โคจรเข้ามานะครับ อยู่ในวันอังคารที่ สิบเก้า มกรานี้นะครับ ดวงดาวดวงแรกก็คือดาวศุกร์นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะครับ ตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวพุธนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวอาทิตย์นะครับ นะครับ จับสองตัว สามตัวนะครับจุดแต่ท่านถนัดนะครับ อาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินนะครับ ที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขนะครับ อยู่ในลิงก์ไลน์กลุ่มของเรานะครับ แอดไลน์ส่วนตัวมาได้นะครับ ศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ อีกช่องทางหนึ่งอยู่มีลิงก์ลิงก์ไลน์กลุ่มใต้คลิปนี้แล้วก็เบอร์โทรนะครับ บอกจะมาหาค่ากับข้าว ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ขอเรียนเชิญครับ นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะมีรายได้เสริมขอเรียนเชิญนะครับ มาพิสูจน์กับอาจารย์ดูได้ว่า พูดจริงหรือเปล่าว่าหาค่ากับข้าวได้จริงไหมขอเรียนเชิญครับวันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม